มาภาคกลางเนี่ยภาคกลางคนมันค้าขายเยอะ
อืม
นะครับพวกคนจีนค้าขาย
อืม
ฉะนั้นพระภาคกลางส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของการ ค้าขาย
อืมโชคลาภค้าขายอืมขายดีปังๆ
นะครับโชคลาภค้าขายนะครับ นะครับ พอไปทางเหนือเนี่ย เขาเป็นพวกอากาศเย็นๆชิวๆหนุ่มสาวหน้าตาดีเขาก็จีบกันทั้งวัน
อืม เนิบๆอ่า ครับ
นะครับไปบ้านไหนก็จีบกันเราก็จะรู้ว่าคนกรุงเทพไปเหนือก็ไปหลงรักสาวเหนือ
ต้องมีชั่วโมงต้นต้องมน <laughs> อะไรประมาณนี้
นะไปต้องเสน่ห์เขาเราขึ้นไปเนี่ยเราเอาง่ายๆนะเราขึ้นไปเชียงใหม่เชียงรายแล้วครับเรายังเคลิ้มเลยอ่ะ
อืม อืม อ๋อ
เรานั่งอยู่ตามร้านอาหารฟังเพลง
ครับ ชิวๆ
คำเมืองมาชิวๆนะแล้วมีพนักงานเสิร์ฟเดินมาใส่ชุดของเขาเรายังเคลิ้มเลย
อ๋อ อืม ครับ
ฉะนั้นเราคิดว่าคนสมัยก่อนก็เหมือนกันแหละพอไปเจอมันก็ ฉะนั้นคนสมัยก่อนเขาก็ทางเหนือก็จะชอบเรื่องรักๆใคร่ๆฉะนั้นเครื่องรางทางเหนือเนี่ยจะมาแนวเมตตามหาเสน่ห์
ครับอืม